สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคน อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า ปาดมองไปหน่อย มื้อนี้เตยล่าแล้ว เกือบเป็น7 โมงเช้า 6 โมง 50พี่น้อง โพดโพโลพี่เนียมเด๋ วันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ อ้างแต่ว่ามื้ออื่นไปบ่ไกล ไปอำเภอพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมากับว่าบ่ไกลดอกก็บ่พอร้อยแหม ก็90 กิโลหัวหน้าข่อยก็มักย่องโพด ถ้าบ่ข่อยเตะละฮอด7 โมงเช้า โอ้ย เงืด แต่ว่าก็เพื่อผลงาน เพื่อ เพิ่นจ้างอีกปีหน้าปีฮื้อ ปีตึงเนาะพี่น้องว่าบ่เอ้า พระเอกนางเอกก็กำลังเงินส้มกันลงเวทีเพราะว่ามันเปียแห้ง <laughs> เปียนี่เพราะว่าหน้าเปียเด้ เออหน้าเปียเพราะมันแจ้งแล้วความผู้ให้มันก็หลาย เอาสิ
เอาสิ
เช้าแล้ว อุ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อน เช้านี้ทำไมศิลปินหน้าเปียจังเลยมันเช้ามากนะอุ้ย7 โมงเช้าเลยนะ ก็อยู่ทุกคน
ก็ว่าขอขางแน่นอนว่าไม่หยือเลยไม่เป็นไร
อ่ะสวยสวยสวยมาก
อายุเท่ากันหมดเลยนะ
ฮะ
อายุเท่ากันหมดเลย
อีหอยมึงเสียเปรียบแล้ว ไม่เงี้ยบัวอาจสิว่ามึงเถ่าสำเรา เอาสิ
ปั๊มนี่อายุเท่าไหร่ 26 27
10
18
10เฉยๆเนี่ยเพราะว่าคุยกับ
26 28 80ค่ะ ทุกคนคงแยกแยะเนาะทุกคนคงรู้เนาะ เออสามสาวลูเบลเลอร์ค่ะ มาแล้วค่ะ ส้มตัวเทาโซ กะโซแหม เออ ลูกหอยกลับไปแล้วว่าเต้นลูกหอยอยู่พุ่น ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ที่มันโอ้พุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะป้าดให้ฮอตติ๊บไม่ยนุดพุ่นนี่พุ่นน่ะเออพุ่นน่ะ แม่นหยังแม่จะเป็นหยัง เออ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 พุ่นน่ะโอ้ยความ <coughs> ก็เลยหอมแก้ม โอ้ยเออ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 ไป เออเออสู้ขึ้นสู้ขึ้น ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ นี่มันนั่งอยู่นี่ ปาดเฮ้ยตำหมันครับ
โอ้ยสิทายไก่พูดหรอก
ติ
หน้าข่อยแห้งหนี
หมันคักหมันเนี่ยโพดโพดพี่แนมพุ่นน่ะโอ้ยสอนเนาะ